ที่โรงพยาบาลจิตเวชรัศมีถามพยาบาลว่าเธอจะไปหาริชีได้หรือยังพยาบาลบอกไปได้รัศมีออกมาจากห้องแต่พยาบาลห้ามไว้รัศมีบอกว่าพยาบาลโกหกเธอพยาบาลบอกเธอจะต้องไปคุยกับหมอก่อนรัศมีดีใจและตอบตกลงที่บ้านโอเบอรอยมาริชกาอยู่ในห้องได้รับโทรศัพท์จากโซนันจึงบอกว่านีลามกับคาริชมาจะทำลายแผนการของเธอเพราะทั้งสองสงสัยว่าริชีถูกลักพาตัวไปซึ่งเธอก็ได้ลักพาตัวริชีไปจริงๆโซนันถามว่าเธอจะกลับบ้านเมื่อไหร่มาริชกาบอกเธอยังกลับไม่ได้จนกว่าบาเวนเดอร์จะโทรมาบอกเธอว่างานสำเร็จแล้วและเธอจะต้องอยู่ที่นี่เพื่อคอยจัดการสิ่งต่างๆเพื่อว่าจะมีอะไรเกิดพลาดขึ้นมาโซนันให้ระมัดระวังตัวและวางสายไปมาริชกาคิดว่าเธอควรจะบอกแผนการเธอแก่นีลามกับคาริชมาหรือไม่อายุธกำลังขับรถสงสัยว่าริชีอยู่ไหนชาลูกับบรานี่นั่งรถสามล้อสวนทางมาจึงโบกมือให้อายุธจอดรถบอกว่าพวกเธอกำลังจะไปหาริชีอายุธว่าริชีหายตัวไปตั้งแต่เมื่อคืนบรานี่บอกให้เขาลองโทรหาอายุธก็ทำตามริชีรับสายบอกอายุธว่าเขาสบายดีอายุธบอกริชีส่งข้อความมาบอกว่าเขาจะกลับบ้านตอนเช้าริชีบอกเขาไม่ได้ส่งข้อความเขากำลังจะบอกเรื่องบาเวนเดอร์แก่อายุธแต่โทรศัพท์เขาแบตหมดไปก่อนอายุธบอกสองพี่น้องว่าริชีสบายดีเขาเพิ่งไปหารัศมีที่โรงพยาบาลมารัศมีก็สบายดีเช่นกันที่โกดังริชีพยายามพังประตูและจำได้ว่าเขาได้ยินบาเวนเดอร์คุยโทรศัพท์กับวินสันเกี่ยวกับการขายรัศมีที่โรงพยาบาลพยาบาลพารัศมีออกมาจากห้องหมอพาบาเวนเดอร์มาหารัศมีรัศมีเห็นบาเวนเดอร์ก็ตกใจเธอหันไปเห็นวินสันก็บอกให้วินสันจับกลุ่มบาเวนเดอร์เพราะเขาเป็นคนไม่ดีทั้งสองก็หัวเราะเยาะรัศมีที่บ้านโอเบอรอยนีลามบอกคาริชมาว่าเธอรอริชีไม่ไหวแล้วเธอจะโทรแจ้งตำรวจมาริชกาหยุดนีลามบอกว่าเธอมีอะไรบางอย่างจะบอกนีลามถามมาริชกาว่าเธอรู้หรือไม่ว่าริชีอยู่ที่ไหนมาริชกาคิดว่านีลามจะทำอย่างไรถ้ารู้ว่าเธอกำจัดรัศมีด้วยการขายรัศมีให้ชาวต่างชาติเธอจึงบอกนีลามว่าริชีคงจะไปที่โรงพยาบาลเพื่อช่วยรัศมีออกมาหรือไม่ก็คงไปประชุมดาดีมาที่ห้องโถงบอกว่าอายุธโกหกพวกเธอเพื่อไม่ให้พวกเธอวิตกกังวลเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าริชีอยู่ที่ไหน นีลามบอกดาดีว่าอายุธน่าจะบอกความจริงแก่พวกเธอคาริชมาบอกว่ามาริชกาพูดถูกนีลามบอกเธอเป็นห่วงริชีถ้าเข้าไปที่โรงพยาบาลเขาจะต้องอยู่ที่นั่นมาริชกาบอกว่าเธอไปหารัศมีมาพยาบาลได้บอกกับตัวเธอว่าจะปล่อยรัศมีไปดาดีดีใจบอกว่าพวกเธอไม่ต้องกังวลแล้วพอริชีจะต้องโน้มน้าวให้หมอปล่อยรัศมีออกมาอายุธกำลังขับรถชาลูเห็นถุงกระดาษวางอยู่จึงถามบรานี่ว่าคืออะไรบรานี่ส่ายศีรษะอายุธบอกมันคืออย่าพูดความจริงพวกเขาจะใช้มันกับคนที่รู้เรื่องทุกอย่างมากที่สุด ที่โรงพยาบาลวินสันบอกบาวินเดอร์ว่ารัศมีจะทำให้เขาร่ำรวยรัศมีบอกให้พยาบาลขังบาวินเดอร์ไว้ในห้องมืดบาวินเดอร์จับตัวรัศมีไว้หมอบอกให้รัศมีไปกับวินสันและวินสันเป็นคนดีรัศมีบอกวินสันเป็นคนเลวเพราะถ้าเขาเป็นคนดีเขาคงจะจับบาวินเดอร์ไปแล้ววินสันบอกเธอว่าเขาจะพาเธอไปไกลจากที่นี่มากรัศมีบอกให้บาวินเดอร์ปล่อยเธอและร้องเรียกริชีทันใดริชีมาที่นั่นขว้างมีดไปโดนมือของบาวินเดอร์รัศมีเห็นเขาวิ่งมากอดแล้วร้องไห้ริชีบอกรัศมีว่าเขาจะไม่ยอมให้เกิดอะไรขึ้นกับเธอรัศมีบอกว่าทุกคนที่นี่เป็นคนไม่ดีริชีบอกเขาจะพาเธอไปจากที่นี่แต่เขาต้องจัดการกับคนพวกนี้ก่อนวินสันบอกเขาจะเป็นคนพารัศมีไปจากที่นี่ริชีทุบตีบาเวนเดอร์วินสันถามริชีว่าเขาเป็นใครริชีบอกเขาเป็นทุกสิ่งอย่างของรัศมีพยาบาลกลัวริชีแล้ววิ่งหนีไปริชีบอกหมอว่าเขาทำให้อาชีพนี้ต้องสกปรกและทุบตีหมอวินสันหยิบปืนออกมาริชีก็คว้าปืนแย่งมาและทุบตีกลับบาเวนเดอร์บอกให้หมอจับตัวรัศมีเอาไว้ริชีบอกให้รัศมีกล้าหาญวิ่งไปจากที่นี่รัศมีวิ่งหนีออกไปจากโรงพยาบาลหมอผลักริชีแล้ววิ่งตามรัศมีไปอายุชาลูบรานี่มาถึงโรงพยาบาลเห็นรปภ.นอนที่พื้นอายุธบอกดูเหมือนริชีจะมาที่นี่แล้วริชีจะออกไปจากโรงพยาบาลแต่บาเวนเดอร์ขวางไว้และใช้มีดทำร้ายริชีอายุธมาที่นั่นฉีดยาพูดความจริงให้บาเวนเดอร์บาเวนเดอร์ถามว่าอายุธฉีดยาอะไรให้เขาอายุธบอกมันคือเวทมนต์ชาลูบอกบาเวนเดอร์ว่าความจริงมากมายจะถูกเปิดเผยออกมาหมอจับตัวรัศมีกลับมาในโรงพยาบาลเขาใช้มีดจี้เธอขู่ริชีว่าเขาจะฆ่าเธอริชีบอกให้หมอปล่อยรัศมีบาเวนเดอร์บอกให้หมออย่าทำอะไรรัศมีเช่นกัน